ต้องเสียเงินอะไรอีก
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติจะทำอะไรก็
มาแล้ว
มีค่าใช้จ่ายหมดเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตีนมาแล้ว
ใช่
เอ้ยเอ้ยก็ไปแหละ
ได้เลย
ฉัน ฉันมาซื้อเสื้อ มาซื้อถุงมือ
ได้เลย
ทำไมไม่ยอมเปิดร้านนะ
โอ้อยู่แล้วอยู่
พอดี
แล้ว
เปิดร้านกัน
มา ฉันมาซื้อถุงมือเบอร์ยี่หกนะ
โอ้ได้เลยอะ
เท่าไหร่แล้วฉันไปกดเงินมาก่อนจะไม่ได้เบิกเงิน
ท่านท่านท่านดิวกับท่านแทงเท่าไหร่นะ
หน้าตาเป็นยังไงอ่ะท่าน
ลองดูสิ ลองเปิดในแคตตาล็อกดูสิ เบอร์ยี่หกนะอันแรกเลย
เป็นสีขาวใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่นั่นแหละ
โอ้วันนี้ลูกค้าเยอะเป็นบ้าเลยอะ
ก่อนก็เปิดฉันก็จะเผาร้านอ่ะ ฉันฉันมาสองวันแล้วอ่ะ ไม่
พอดีพวกข้าไม่ว่างกันจริงๆ
ใช่
โอ้ไม่เป็นงั้นก็ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร
ขอโทษ
ลดราคาให้หนึ่งหมื่นได้หรือเปล่า
โอ้ยไม่ <laughs> ไม่ไม่อย่าอย่าเลยท่านอย่าเลย
ได้
ลดได้หรือเปล่า
ขอที่สองหมื่นได้ไหมท่าน
แล้ว เงินค่าที่ฉันล่ะ
สองหมื่นสองหมื่นละ
ใช่
ได้ไม่มีปัญหาเลยเรื่องราคา
ได้เลย
อันนี้ค่าที่ค่า
เงินเงินค่าที่ฉันล่ะบอกหัวหน้า
เดี๋ยวฉันไปเอา
อันนี้คือค่าคุยแล้วมันให้ไม่ได้จริงๆอะท่านพอดีพวกข้าก็มันเป็นเงินหมุนเวียนจริงๆอะท่าน
ใช่ ต้องแล้วอ่ะ
ไม่จ่ายค่าที่เหรอ
พวกข้าให้ไม่ได้นะเพราะว่าพวกข้าเอาเงินหมุนเวียนไปลงทุนหมดแล้วอะท่านก็รู้ว่าช่วงนี้มันมีอ่ะอะไรที่มันน่าลงทุน
มาแล้วมาแล้วนี่ฉันฉันฉันอยู่ตรงตู้เล่นเพลงนะคนที่จะซื้ออยู่ตรงนี้
ค่า
สองหมื่นสองหมื่นใช่ไหมท่าน
อ่าท่านแทงสองหมื่นนะ
ใช่ใช่
สองหมื่นเลยเหรอ
ลดให้เขาเหลือสองหมื่นอะปกติค่าขายสองหมื่นห้าคุณนะครับ
ได้แล้ว
อ้าวทำไมอ้าวทำไมอ้าวอ้าวทำไมฉันกดยื่นของไม่ได้ไปข้างนอกไหมท่าน
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนท่านต้องไม่ใช่ตรงเนี้ยตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงตู้เพลงไม่ได้นะ
อ้าวอ้าว
ใช่ มันจะติดไอ้ตรง
โอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้
ใช่จริงข้าก็รอรอพวกท่านอยู่แต่ว่าแบบ
นี่เอาไปเลยฉันก็รอล่ะ
ใช่
แล้วก็รอเหมือนกันเพราะเมื่อวานร้านไม่เปิดฉันก็นกไป
งั้นเอา เป็นว่า งั้นเอาเป็นว่าไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร
ห โอเคเรียบร้อยโอ้ถุงมือ <laughs> ดีใจจังขอบคุณมากเลยไปละ
ได้เลย
เอามามา
เมื่อกี้ลดราคาไปเท่าไหร่อ่ะถุงมืออ่ะ
ห้าพัน
ถ้าลดให้ห้าพันท่าน
ใช่แล้ว
งั้นค่าต้องการอีกห้าพันอ่ะ ได้หรือเปล่า
จอนเลจอนเล
อันนี้เป็นเงินหมุนเวียนของร้านนะท่านเข้าใจข้าด้วย
ก็เจ้าอยู่ในสตรอเบอรี่ถิ่นข้า
เออโอปานัวไป
ถ้าเกิดท่านเอาไปแล้วข้าจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของเข้าสต็อกร้าน
งั้นเจ้าจ่ายให้เท่าไหร่อ่ะ จ่ายให้ได้เท่าไหร่อ่ะ เจ้าคิดว่าเดือนหนึ่งอะเดือนเท่าไหร่ดีอ่ะ
ในเรื่องค่าใช้จ่าย
คือถ้า
คือเจ้าต้องจ่ายอ่ะ เจ้าต้องจ่ายให้พวกข้า เจ้าจะอยากจ่ายเท่าไหร่
คือถ้าให้จ่ายให้ทุกเดือนนี่คงไม่ไหวแล้วท่าน
ใช่
ก็หมายถึงว่าราคาเจ้าอยากจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
ในเรื่องค่าใช้จ่ายอะ
สาม พันไหมล่ะสามพันพอไหมอ่ะ
แล้วก็
เหมือนกับไอ้คนที่อยู่สำนักงานข่าวซาลูนแล้วก็บ้านในอาณาเขตแถวเนี้ยเอาไหมเอาเท่ากันไหมสามพันหรือจ่ายหนึ่งหมื่นหรือว่าจะไม่จ่ายที่ที่เหลือ
แล้วถ้าเกิดสมมติข้าจ่ายไปอ่ะท่านจะช่วยอะไรข้าได้อะ
ก็ถ้ามีการปล้นที่นี่มันก็ไม่มีไงไม่มีการปล้นที่นี่นั่นแหละคือสิ่งที่เจ้าจะได้
แล้วกลุ่มอื่นจะมาเก็บค่าอีกไหมท่าน อันนี้ค่าถาม
เก็บก็ให้มาเก็บกระสุนที่ข้าใช่แต่ข้าจัดการให้ถ้ามีใครมาเก็บ หรือว่ามารังแกในทีมเนี้ยในทีมสตรอเบอรี่เนี่ยถ้ามาหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
งั้นก็ฮาร์ดี้อ่ะได้ท่านสาม
เสร็จแล้วเตรียมตัวได้แล้ว
ก็คือสามพันนะท่าน
ใช่สามพัน
เสร็จแล้วเตรียมตัวได้แล้ว
แล้วจะเก็บเดือนละสามพันโอเคไหม แต่ว่าเมื่อกี้เจ้าลดราคาไปใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
งั้นถือว่าเดือนนี้จ่ายไปแล้วละกัน
ใช่
แล้วก็ต้นเดือนหน้าข้าจะมาเก็บอีกนะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าอันอย่างนี้ได้ไหมท่าน ถ้าท่านซื้อของ หรือว่าอะไรสนใจก็ลดราคาได้อย่างนั้นได้ไหมท่าน แล้วก็ถ้าไม่ได้ซื้อก็คือ
ไม่อะเป็นจ่ายเป็นเงินอ่ะ
สามพัน อ๋อได้ได้ได้เลยครับ
ตามนั้น